มาว่าเปลี่ยนครับ เอาบุกได้ครับอยากบุก
เขาบอกว่า นี่
อ่านิดเดียวครับ เอาหลุดนิดเดียวครับ อ่าหลุดนิดเดียวครับ โอ้ยลากแก่นมาเฉยครับ
มันเป็นซะอย่างนี้ไง
เปลี่ยนครับ มาวะ
วางวางแผนมาเอายังลบลบไอ้นี่เลยไวๆเลย
เสียสามครับ โอ
เออสวย้
ยแทกออกไปก็เหลือสองครับ อ่านิดเดียวครับยังไม่เปลี่ยนครับ โอ
สวย้
ยแท็กเข้ามาเปลี่ยนครับ มาวะ
ตีก็ไม่ได้สอง
เซฟได้วุดวีดก็เหลือใบหนึ่งครับ
ตีก็ไม่ได้สองหรอกตีตรงเนี้ย
เข้าอย่างเดียวครับ เอาลากแก่นขึ้นบนปิดเกมครับอ่า ลากแก่นขึ้นบนรับสี่ปิดเกมครับ โอ้ยหลุดนิดเดียวครับ เอาแต้มเดียวครับ
สวยพี่ เยี่ยม
โอ้ยคุมโซนสวยครับ
เอาขอ
ทีมดีเข้าสู้อย่างเดียวครับ
เออต่อไปไหนเนี่ย แหม
โอ้ยเปลี่ยนไหม บอลได้อยู่ครับต่ออยู่ครับ
เดียว เนี่ยพอใกล้ก็บ่นเมื่อกี้ลูกไกลกันก็บ่นเห็นไหมไม่มีลูกอยู่ตรงกลาง
โอ้ยชัดเจนครับแก่นวิ่งครับเข้าทาง
ชัดเจน
โอ้ยมาว่าเปลี่ยนครับ โอ้ยนิดเดียวครับ โอ้ยต่ำนิดเดียวครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนิดเดียวครับ โอ้ยหลุดนิดเดียวครับ
ต้องเข้ามาตรงนั้นให้ได้
แต่สวยก็น่าจะอันนี้ยากอยู่
แล้วผมว่าเขา แกนออก
ตีก็ไม่ง่ายอะตีก็ต้องเปิดให้ตรง <laughs> ใช่
บวก
เสี่ยงเสี่ยงทั้งสองทีมอะตอนนี้
ไม่เป็นไรพี่ไม่
ลุ้นเอา
เอาหลุดครับใบ
เป็นไร
ลุ้นเอา
สุดท้ายครับ โอ้ยไม่ถึงครับ
ต่อชะตาแน่เลยว่าด้วย แกนเปลี่ยนก็เปลี่ยนเลย
เอา match point ครับ match point
อ๋อไปซื้อข้าวเหนียวมากินกับ เค เอฟซี
โอ้
เปลี่ยน
ยเสียหนึ่งครับ
เสียสอง
ตีลูกเขาออกเพราะเราตีตีได้ตีเปลี่ยน
เสียสองอ่ะนะ เฮ้ย
ตีติดเกมอ่ะ
รู้พี่ต้องเสียสอง
ตีติดเกม
สองหรือหนึ่ง
เสียหนึ่งอยู่
หนึ่งหนึ่งเสียหนึ่ง
ตีติดเกม
ตีติดเกมตีตี
อ่าตีโดนเปลี่ยน
ตีโดนเปลี่ยนได้ลูกนี้
ถ้าตีโดนโมเมนตัมมันจะพา
หรือว่าจะดันนี้
หรือจะแท็กอ่าเลือกเอาครับ
น้ำมันน้ำเลือกตีไม่ได้อยู่แล้วว่ามันเต็มเม็ดหรือเปล่าอ่ะ
เออ หรือจะวิ่งมาแท็กออกก็ได้แท็กติดก็สองแต้มเหมือนกัน
วิ่งเข้ามาชนเนาะ
<laughs>
ถ้าโดนมีแค่ได้สองกับได้หนึ่งอ่ะ ซื้อข้าวเหนียวมากิน เค เอฟ ซี
โอ้ยลากเกณฑ์มาเฉยเอาได้หนึ่งแต้มครับ
เฮ้ยแต้มเดียวแต้มเดียว แต้มเดียวแต้มเดียว
อืมนิดเดียวครับ
ก็ต้องบวกอ่ะยังไงมันก็ต้องบวกอ่ะ
เอาแต้มเกมครับเหลืออีกสองใบในมือครับ
ดีสดช่วยข้าด้วย
โอ้
เอ๊ะถอยหลังไอ้
ยเช็ดหัวครับยังไม่เปลี่ยนครับเอาใบสุดท้ายครับจะเซฟได้ไหมครับ โอ้ยนิดเดียวครับจบเกมครับ